กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม วันนี้จะขอมาพูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแสงดาว พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน แสงดาวเป็นผู้หญิงที่สวยมาก สะโพกผาย หน้าอกหน้าใจนี่ใหญ่บึบบับ หุ่นห้างยิกนางแบบ เป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ทั้งนอกและในหมู่บ้านอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าแสงดาวจะมีผู้ชายมากหน้าหลายตามาจีบเธอ แต่เธอก็ไม่เคยสนใจใครเลย จนผู้ใหญ่ดำพ่อของเธอสงสัย จึงได้เอ่ยปากถามแสงดาวว่า แสงดาว ปีนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนูก็อายุ 22 ปีพอดีแล้วจ้ะพ่อ 22 ปีนี่ไม่มีใครมาจีบลูกสาวพ่อเลยเหรอ ก็มีจ้ะพ่อ มีเยอะแยะนั่นแหละ แต่ดาวไม่สนใจอ่ะ แล้วมีใครมาจีบลูกสาวพ่อบ้างล่ะ ก็ไอ้บอย ลูกร้านทองเจ้าของตลาดอ่ะ มันก็ไม่จีบ แต่ว่าดาวไม่ชอบอ่ะจ้ะพ่อ ไอ้เม้ง ลูกชายเถ้าแก่ฮง เจ้าของโรงสีก็มาชอบ แต่ว่าดาวก็ไม่สนใจอ่ะ ไอ้เนี่ยมันน่าจืด ไม่มีเสน่ห์อะไรเลยจ้ะพ่อ แล้วเมื่อก่อนก็เห็นมีผู้กองยอดรัก ก็มาชอบแสงดาวไม่ใช่เหรอลูก โอ๊ย ผู้กองยอดรักอ่ะ มีแต่แอคไปวันๆนั่นแหละจ้ะพ่อ เงินทองไม่ค่อยจะมีหรอก เนี่ย ยืมฉันไป300ตั้งแต่4 เดือนที่แล้วเนี่ย ตอนเนี้ยยังไม่เอามาคืนฉันเลยจ้ะพ่อ โอ้ ทำไมผู้กองยอดรักทำตัวน่าเกลียดขนาดนั้นเลยนะลูก ใช่จ้ะพ่อ เนี่ย คนมาจีบดาวเยอะ แต่ดาวไม่สนใจใครหรอกจ้า ก็ดูดูบ้างนะลูกนะ ให้โอกาสผู้ชายเขาเข้ามาจีบมั่ง อย่าตัดช่องน้อย อย่าคิดว่าอะไรก็ไม่เหมาะสมกับตัวเองเลยนะลูก ให้โอกาสคนอื่นเขามั่ง เผื่ออะไรดีๆอ่ะมันจะได้เข้ามาในชีวิตของเรานะลูกนะ จ้าพ่อ ดาวก็คิดอย่างนั้นแหละ ดาวให้โอกาสทุกคนนั่นแหละจ้า แต่ถ้ามันเข้ามาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ เราไปเลือกเอา ถ้าเกิดวันดีคืนดีต้องได้เลิกกัน มันก็เสียดายเวลานะพ่อนะ ดาวพูดอย่างนั้นนะก็มีเหตุผลเหมือนกัน เอาเป็นว่าพ่อยอมรับการตัดสินใจของลูกกันแล้วกันนะ อ้าว แล้วแม่เดือนไม่อยู่เหรอลูก แม่เขาไปไหนซะล่ะ แม่ไปเก็บผักที่หลังบ้านนี่เองจ้ะพ่อ อ้าว นี่ไง แม่กลับมาพอดีเลยจ้ะพ่อ สองคนพ่อลูกคุยอะไรกันอยู่อ่ะ คุยออกรสออกชาติ เสียงดังไปจนถึงหลังบ้านเลยนะ ก็พ่อนะสิจ๊ะแม่ พ่ออยากให้หนูมีผัวสักที สงสัยว่าจะเบื่อหนู ไม่อยากจะเลี้ยงหนูแล้วจ้ะแม่ โธ่แสงดาว พ่อก็แค่ถามเฉยๆว่ามีใครมารักใครชอบพอลูกของพ่อหรือยัง ถ้ามีอ่ะพ่อก็อยากจะอุ้มหลานบ้างนะจ๊ะลูก ไม่มีนะสิจ๊ะพ่อ เนี่ย หนูก็กะจะให้แม่หาให้อยู่อ่ะ <laughs> แสงดาวก็พูดเล่นกับแม่อย่างนี้ตลอดเลย พอแม่พาใครมาให้ ก็ไม่เห็นว่าแสงดาวอ่ะ จะพูดจากับเขาสักเท่าไหร่เลยนี่ หามากี่คนก็ไม่ได้เรื่อง เสียเวลาแม่อะแม่ไม่หามาหรอก แสงดาวดูเอาเองก็แล้วกันนะลูกนะ จ้าแม่ หนูก็หยอกแม่เล่นไปอย่างนั้นเองแหละ เรื่องอะไรหนูจะให้แม่หาผัวให้หนูล่ะ ยุคนี้มันหมดแล้วจ้ายุคคุมถุงชนน่ะ หนูจะหาเอง ถ้าเกิดว่าหนูเจอเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวหนูก็ตัดสินใจได้เองนะจ๊ะพ่อแม่ เอาอย่างนั้นก็ได้ แม่เดือน ว่างๆแม่เดือนก็พาลูกเราอ่ะ ไปดูดวงกับลุงหวังเขาสักมั่งสิเผื่ออะไรมันจะได้ดีขึ้นน่ะ พี่ดำอยากจะให้ฉันพาลูกไปดูดวงกับพี่หวังเขานั่นเหรอจ๊ะ ใช่ แม่เดือน พาลูกแสงดาวไปดูดวงสักครั้ง เผื่อมีอะไรมันติดมันขัด ทำไมเนื้อคู่คนที่จะมาเป็นคู่เวรคู่กรรมของลูกเราอ่ะ ทำไมมันถึงยังไม่โผล่สักที มีอะไรบังตาบังใจมันอยู่หรือเปล่า แม่แสงเดือนน่ะฝากไปถามกับพี่หวังเขาให้หน่อยก็แล้วกันนะ จ้า พี่ดำ เอาไว้พรุ่งนี้ฉันจะพาลูกไปนะพี่นะ ดีไปพรุ่งนี้เลย พอเช้าวันรุ่งขึ้นแม่เดือนก็พาแสงดาวไปบ้านของลุงหวังหมอดูประจำหมู่บ้าน สวัสดีจ้าพี่หวัง พี่หวังทำอะไรอยู่อ่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็นั่งเล่นน่ะ มีอะไรเหรอแม่เดือน แม่เดือนมาหาฉันแม่เดือนมีธุระอะไรเหรอ อ้าว แล้วนั่นหนูแสงดาวใช่หรือเปล่าล่ะ โตขึ้นเยอะแล้วนะลูกนะ มา เข้ามาที่บ้านก่อนแล้วค่อยคุยกัน พี่หวัง เนี่ยฉันว่าจะให้พี่หวังอ่ะดูให้หน่อยอ่ะ ว่าอีนางแสงดาวลูกฉันเนี่ยทำไม หน้าตาก็สะสวยหุ่นห้างก็ดี เป็นถึงสาวลือประจำหมู่บ้าน แต่ทำไมถึงไม่ตกล่องป่องชิดได้ตกได้แต่งกับหนุ่มคนไหนเลยอ่ะพี่หวัง ได้ได้มา ถ้างั้นก็เขียนวันเดือนปีเกิดของแม่แสงดาวให้พี่ก็แล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะดูให้ พอพูดจบแสงดาวก็เขียนวันเดือนปีเกิดของเธอให้กับลุงหวัง แป๊บหนึ่งนะลูกนะเดี๋ยวลุงจะดูให้ พอลุงหวังแกพูดจบแกก็นั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่แกจะลืมตาขึ้นมาแล้วแกก็พูดขึ้นว่า นี่ แสงดาว แสงดาวน่ะดวงเป็นผู้หญิงกินผัว ไม่ว่าจะแต่งงานหรืออยู่กินกับผู้ชายคนไหน ผู้ชายคนนั้นน่ะก็ต้องมีอันเป็นไป ถ้าหากว่าแสงดาวจะตกจะแต่งกับใครจริงๆแล้วก็ ต้องทำพิธีแก้ยกใหญ่เลยทีเดียว ต้องหมดค่าใช้จ่ายเยอะเลยนะลูกนะ โอ้โห ดวงหนูมันขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะลุงหวัง ใช่ลูก ขนาดนั้นเลยแหละ ดวงหนูอ่ะนานๆน่ะลุงจะหาเจอสักคนหนึ่ง ไม่น่าเชื่อเลยว่าดวงคนกินผัว ผ่านมาตั้งหลายสิบปีที่ลุงเคยดูไว้ วันเนี้ยก็มาเจอหนูนี่แหละที่เป็นผู้หญิงดวงกินผัวอีกคนนึงอ่ะ แล้วอีกคนนึงที่ลุงเคยดูเอาไว้อ่ะ ชะตาเขาตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างจ๊ะลุง ก็ หลังจากที่อยู่กินกับผัวถึง4 คน ก็ปรากฏว่าผัวก็ตายหมดเลย ด้วยความเศร้าโศกเสียใจอ่ะผู้หญิงคนนั้นเลยตัดสินใจโกนหัวบวชชีจนถึงทุกวันนี้ละจ้ะแสงดาว โอ้โห น่าสงสารจริงๆเลยนะจ๊ะลุง ชะตากรรมแบบนี้ เลวร้ายเหลือเกิน ว่าแต่ว่าที่ลุงดูให้หนูเนี่ย มันแม่นจริงๆหรือเปล่าวะจ๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะลุงหวังไม่เคยดูดวงผิดสักครั้งเลยเหรอจ๊ะ โอ้ นี่แสงดาวพูดอย่างเงี้ย แสดงว่าไม่เชื่อว่าลุงหวังเนี่ยดูดวงแม่นจริงๆใช่ไหมเล่า ก็ หนูก็เป็นคนสมัยใหม่อะจ้ะลุงหวัง หนูก็ไม่ค่อยอยากจะมั่นใจอะไรมากหรอกจ้ะ แล้วถ้าลุง ดูดวงให้หนูแบบชนิดที่เรียกว่าแม่นอย่างกับตาเห็นน่ะ ถ้าหากว่าลุงทายถูกเลย หนูจะเชื่อลุงหรือเปล่าล่ะ ยังไงคะลุง ก็ลุงจะบอกให้ ว่าแสงดาวน่ะมีไฟในที่ลับใช่ไหมล่ะ ฮะ ลุงหวัง ลุงหวังรู้ได้ยังไงอะว่าหนูมีไฟขึ้นในที่ลับแม่บอกลุงหวังเหรอจ๊ะ ไม่ได้บอกแม่ไม่ได้บอกอะไรลุงหวังเขาเลยลูก นอกจากพ่อกับแม่แล้วว่าไม่มีใครรู้นะจ๊ะลุงหวังว่าหนูว่ามีไฟขึ้นในที่ลับ ก็ลุงแม่นยังไงเล่าลุงเนี่ยดูดวงแม่นอย่างกับตาเห็น ใครๆก็เรียกลุงว่าหมอหวังหมอดูเทวดานะลูกนะ อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นดวงหนูก็ต้องเป็นอย่างที่ลุงหวังพูดนะสิจ๊ะ ใช่ แล้วมันจะมีวิธีแก้หรือเปล่าล่ะจ๊ะลุงหวัง มี เรื่องมีเนี่ยมันมี แต่หนูว่าต้องเสียเงินเยอะแยะมากมายเลย ว่าแต่ว่าหนูพร้อมจะเสียหรือเปล่าล่ะ พร้อมจะลุงหวัง ให้หนูเสียเท่าไหร่หนูก็ยอม ขอให้หนูแก้ไขดวงชะตาของหนูได้ แล้วว่าแต่ว่ามันสามารถทำได้เมื่อไหร่ล่ะจ๊ะลุง ก็ปีนี้หนูอายุ 22 ถ้าพิธีจะทำได้ ฤกษ์งามยามดี มันก็ต้องทำวันที่หนูครบรอบวันเกิด ปีที่ 23 ยังไงล่ะ โอ้โหลุง กว่าหนูจะอายุครบ 23 ปี ก็ต้องรออีก 11 เดือนนะจ๊ะลุง เพราะว่าหนูเนี่ยเพิ่งจัดงานวันเกิดไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะจ๊ะลุง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปีหน้าก็ทำได้ หนูไม่ได้รีบแต่งงานกับใครที่ไหนนี่ ใช่ไหมล่ะ ใช่จ้ะลุง ถ้างั้นตกลงว่า หนูจะทำพิธี ปีหน้าตอนวันเกิดหนูนะจ๊ะ ได้ได้ ดีแล้วที่หนูเชื่อลุงทำเอาไว้ซะลูก โทษหนักมันจะได้กลายเป็นเบา โทษเบาเนี่ยจะได้ไม่เหลืออะไรเลย มีแต่โชคดี มีแต่ร่ำรวยไปข้างหน้า รวย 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 ยังไงล่ะลูก โอ้โห ลุงหวัง ลุงนี่เก่งจริง ๆ เลยนะแม่เนาะ ใช่ แสงดาว ลุงหวังเขาเก่งจริง ๆ ที่เขาบอกว่าฉายาเขาหมอดูเทวดาน่ะก็เรื่องจริงนะลูกนะจ้าลุงหวัง ถ้างั้นเสร็จธุระแล้ว หนูขอตัวลากลับบ้านก่อนนะจ๊ะลุง อ้าว แล้วหนูจะรีบกลับไปไหนอ่ะ พอดีหนูนัดกับอีเป๋อเพื่อนหนูเอาไว้อะว่าจะไปเล่นไพ่ที่หลังวัดนะจ๊ะลุง โอ้ นัดกันเป็นเล่นไพ่เหรอลูก ใช่จ้ะลุงหวัง งั้นหนูขอตัวกราบลาลุงหวังแค่นี้นะจ๊ะป้าแม่รีบกลับเถอะ ขารออยู่ เอากลับก็กลับลูกคอยแม่เดี๋ยว พี่หวังฉันขอบใจพี่มากนะ ไม่เป็นไรอ่ะแม่แสงเดือน เดี๋ยวว่างๆอ่ะ ฉันจะไปกินข้าวที่บ้าน บอกไอ้ดำมันด้วยนะว่าฉันคิดถึงอ่ะ จ้าพี่หวัง ฉันลาก่อนนะจ๊ะพี่ เดินทางปลอดภัยจะไม่แสงเดือน แล้วเจอกัน พอสองแม่ลูกเสร็จธุระกับลุงหวังแล้ว เขาทั้งคู่ก็ขอตัวกลับบ้านในเวลาขณะนั้นเลย โดยที่แสงดาวหมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะต้องทำพิธีในวันเกิดของเขาในปีหน้าให้ได้ แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะก่อนหน้าที่แสงดาวจะอายุครบ 23 ปี ก็ปรากฏว่าลุงหวังนั้นเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่งผลให้ลุงหวังเสียชีวิตทันที และความหวังที่แสงดาวจะทำพิธี เพื่อล้มล้างดวงเป็นคนกินผัวนั้นก็ต้องยุติลง พอเวลาผ่านมาอีกไม่นาน แสงดาวก็ได้พบรักกับปลัดหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาใหม่ เขามีชื่อว่ายิ่งยศ ยิ่งยศเป็นปลัดหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาใหม่ หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว แวบแรกที่เขาได้เห็นหน้ากับแสงดาว ทั้งคู่ก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน แสงดาวครับ พี่ชื่อยิ่งยศ พี่เพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพมหานคร มาเป็นปลัดอยู่ที่อำเภอนี้ ถ้ามีอะไรแสงดาวก็ช่วยแนะนำพี่ด้วยนะครับ ตาย ชื่อยิ่งยศเหรอคะ ชื่อเชยจังเลยค่ะ เนี่ย พี่ยิ่งยศเนี่ย จะให้แสงดาวช่วยอะไรได้ แสงดาวก็เป็นแค่สาวชาวบ้านธรรมดา จะไปให้คำปรึกษาอะไรพี่ยิ่งยศได้ล่ะคะ ก็ให้คำปรึกษาเรื่องหัวใจก็ได้นี่ครับ อุ๊ย พี่ยิ่งยศปากหวานเหลือเกินนะคะ ผู้ชายกรุงเทพปากหวานแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าคะ ไม่หรอกจ้ะแสงดาว พี่พูดแบบนี้เฉพาะกับคนที่พี่รักครับ และพี่ยิ่งยศจะมารักแสงดาวได้ยังไงอ่ะ เราเพิ่งรู้จักกันแท้ๆนะคะ ก็มันเป็นรักแรกพบนะครับ แสงดาว แสงดาวให้โอกาสพี่นะครับ ค่ะพี่ยิ่งยศ แสงดาวจะลองเชื่อพี่ดูนะคะ และเมื่อรักเข้าใจในรัก แสงดาวและยิ่งยศเขาก็ดูใจกันเรื่อยมา จนถึงวันที่ทั้งคู่ตกลงปรงใจแต่งงานกัน หลังจากที่ยิ่งยศกับแสงดาวแต่งงานกันแล้ว ยิ่งยศก็มีอาการเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึก แต่ปัจจุบันนี้ยิ่งยศกลับเป็นคนที่กินเหล้าเมายาหนักข้อขึ้นทุกวัน จนไม่นานยิ่งยศก็เริ่มติดเหล้างอมแงมถึงขั้นเป็นแอลกอฮอลิซึมเลยทีเดียว พี่ยิ่งยศ พี่จะมัวแต่กินเหล้าเมายาอย่างนี้ทุกวันไม่ได้นะคะ พี่ต้องไปทำงานบ้างนะพี่ เดี๋ยวอำเภอเขาก็ไล่พี่ออกหรอก นี่ใครจะกล้ามาไล่พี่ออก นี่มันปอทรงยศนะเว้ยเฮ้ย ทรงยศผู้ยิ่งใหญ่อะปลัดอำเภอจะมีใครกล้ามาไล่อะ ก็นายอำเภอ หรือไม่ก็ผู้ว่ายังไงล่ะพี่ ใครเขาก็ไล่พี่ออกได้ทั้งนั้นแหละ ก็พี่ไม่ยอมไปทำงานน่ะ พูดอะไรวะ ใครไม่ทำงาน พี่เพิ่งไม่ไปทำงานแค่วันนี้วันเดียวเองแสงดาว แสงดาวพูดเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ พี่ยิ่งยศคะ พี่ยิ่งยศอ่ะไม่ได้ไปทำงานมา2 อาทิตย์แล้วนะจ๊ะพี่ เอาอะไรมาพูดวะเนี่ย พี่ไม่เห็นจำได้เลยแสงดาว พี่ไปทำงานทุกวันไม่ใช่เหรอ ไม่จ้ะพี่ พี่เมาอ่ะจนพี่ไม่มีสติแล้วว่าพี่ยิ่งยศ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยววันเนี้ยถ้างั้นพี่ขอพักผ่อนดริ้งอยู่ที่บ้านก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ค่อยไปทำงานปกตินะแสงดาว จ้าจ้าจ้าพี่ยิ่งยศ หวังว่าพี่จะไม่ลืมที่พี่พูดนะจ๊ะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ละกันเมียจ๋า พี่ยิ่งยศพี่กินเหล้าเมายาแบบนี้ทุกวันน่ะ หนูว่ากลัวเหลือเกินจ้ะพี่ กลัวว่าพี่จะอายุสั้น จนอยู่กับหนูได้ไม่นานน่ะ นี่อย่าแช่งพี่สิพี่กินเหล้าแค่นี้เองแสงดาวไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวพี่ก็เลิกเอง และแล้วสิ่งที่แสงดาวหวาดกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อวันหนึ่งยิ่งยศมีอาการป่วย แล้วเขาก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ผลการรักษาปรากฏว่ายิ่งยศเป็นโรคตับแข็ง และต่อมายิ่งยศก็อยู่กับแสงดาวได้เพียงไม่นานเขาก็เสียชีวิตลง แสงดาวเสียใจในการจากไปของผัวเธอมาก เธอต้องตรอมใจและทำใจอยู่นานกว่าสภาพจิตใจของเธอจะฟื้นคืนสู่ปกติได้ แต่หลังจากที่แสงดาวจิตใจของเธอฟื้นคืนสู่ปกติแล้ว ความรักครั้งใหม่ของเธอก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อวิชัยนายตำรวจหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาใหม่เกิดมารักใคร่ชอบพอในตัวของแสงดาวเขาจีบแสงดาวแบบเช้าถึงเย็นถึงเอาอกเอาใจแสงดาวสารพัด มีหรือครับว่าแสงดาวเจอขนาดนี้สุดท้ายเธอก็ใจอ่อนและต่อมาเธอก็ได้แต่งงานกับตำรวจหนุ่มนามว่าวิชัยนั่นเองครับ ซึ่งตำรวจนามว่าวิชัยผู้นี้มีความแตกต่างจากคุณยิ่งยศคือว่าเขาเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ดื่มเหล้า ไม่แตะต้องอบายมุขทุกชนิดแล้วก็เลิกงานกลับบ้านตรงเวลาทุกวันด้วย ยิ่งทำให้แสงดาวหลงรักเขามากยิ่งขึ้น พี่วิชัยคะ วันนี้ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าคะพี่ ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกแสงดาว ก็ทำงานเหมือนเดิมทุกๆวันนั่นแหละจ้ะ งานที่นี่ก็ไม่ค่อยอันตรายมากนักอาชญากรรมไม่ค่อยมี เต็มที่ก็แค่จับเด็กดมกาวแล้วก็จับคนเล่นไพ่แค่นั้นเองจ้ะแสงดาว ดีจังเลยนะจ๊ะพี่แบบเนี้ยพี่วิชัยจะได้ทำงานง่ายๆแล้วก็ปลอดภัยด้วยจ้ะ ก็เป็นอย่างนี้ก็ดีจ้ะแสงดาว แต่ว่าก็แค่เบื่อๆเพราะว่างานมันจำเจนะจ๊ะ ไม่จำเจหรอกจ้ะพี่ งานปลอดภัยอ่ะไม่มีคำว่าจำเจหรอกจ้ะดีซะอีกไม่มีอาชญากรรมเยอะคนร้ายก็ไม่ค่อยมีปลอดภัยทั้งตำรวจปลอดภัยทั้งชาวบ้านนะจ๊ะพี่ จ้ะแสงดาว และแล้วความสุขของแสงดาวกับวิชัยก็อยู่ได้แค่เพียงไม่นานเพราะว่าอายุขัยของวิชัยนั้นต้องสิ้นสุดลงเพราะว่ามีคนร้ายมาปล้นธนาคาร วิชัยได้นำกำลังพลไปปิดล้อมทำการจับกุมผลปรากฏว่าผู้ร้ายยิงปืนสวนออกมากระสุนพุ่งตรงมาที่ร่างของวิชัยเข้าอย่างจัง ส่งผลให้วิชัยเสียชีวิตทันที พี่วิชัยไม่น่ารีบจากหนูไปเลยจ้ะพี่เรากำลังจะมีความสุขด้วยกันแท้ๆเนี่ยแต่งงานด้วยกันได้ไม่นานเองพี่ก็มาตายซะก่อนแล้วหนูจะอยู่ยังไงล่ะจ๊ะพี่วิชัย โอ้ แสงดาวลูกพ่อ อย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยลูก ผัวของลูกอ่ะมันไปดีแล้ว ไปดียังไงพ่อมันถูกโจรยิงตายอ่ะไอ้โจรสารเลวแกยิงผัวฉัน เอาเถอะนะลูก ไหนไหนวิชัยเขาก็ไปดีแล้ว อย่าพูดอะไร ที่มันทำให้ดวงวิญญาณของวิชัยเขาไม่ไปสู่สุคติเลยนะลูกนะ ค่ะพ่อ พี่วิชัยคะ ขอให้ดวงวิญญาณของพี่วิชัยไปสู่สุคตินะคะ เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้เราได้เกิดเป็นผัวเป็นเมียกันอีกนะจ๊ะพี่ แสงดาวเศร้าโศกเสียใจให้กับการจากไปของวิชัยอยู่นานนับปี แสงดาวเธอเสียใจทุกครั้งที่นึกถึงการจากไปของปลัดยิ่งยศและการจากไปของวิชัยผัวตำรวจ และแล้วความสุขก็กลับมาเยือนแสงดาวอีกครั้งหนึ่งเมื่อเธอได้พบกับนิวัฒน์เฒ่าแก่ร้านค้าส่งใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัด และด้วยความที่แสงดาวเธอตกร่องไม้มานานจึงทำให้นิวัฒน์จีบเธอเพียงไม่นานแสงดาวก็เกิดหลงรักและทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันแต่แล้วความสุขของแสงดาวก็อยู่กับเธอได้ไม่นาน เพราะหลังจากที่เธอแต่งงานกับเสี่ยนิวัฒน์ไปได้เพียงแค่2 เดือนเท่านั้นก็ปรากฏว่าเสี่ยนิวัฒน์ก็เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ส่งผลให้เสี่ยนิวัฒน์เสียชีวิตคาที่ทันที แสงดาวเสียใจมาก เธอคิดว่าชาตินี้เธอคงจะไม่รักใครอีกแล้ว เพราะว่ารักใครผู้ชายแต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตของเธอ ก็ต่างเสียชีวิตแบบไม่ดีสักคน มันทำให้แสงดาวคิดถึงคำทำนายของลุงหวัง หมอดูเทวดาที่เธอเคยดูดวงเอาไว้เมื่อครั้งก่อนที่เธอจะแต่งงาน พ่อคะ ดาวมีอะไรจะปรึกษาครับพ่อ ว่าไงลูกแสงดาว คือว่าดาวจำได้ว่าลุงหวังหมอดูอ่ะแกเคยดูดวงดาวเอาไว้ว่าดวงดาวอ่ะเป็นดวงคนกินผัว แบบเนี้ยจะมีวิธีแก้หรือเปล่าจ๊ะพ่อ โอ้ พี่หวังแกก็ตายไปแล้วอ่ะ แล้วแบบเนี้ย ใครอ่ะมันจะแก้ดวงให้แสงดาวลูกของพ่อได้ ไม่มีใครที่มีวิชาดูดวงเหมือนกับลุงหวังเลยเหรอครับพ่อ โอ้มีสิลูก พ่อนึกออกพอดีเลย ถ้ามีก็ต้องมีอีกคนนึง หลวงพ่อแหยมอ่ะเจ้าอาวาสวัดใต้นั่นแหละ ที่ท่านจะสามารถช่วยลูกของพ่อได้ หลวงตาแหยม หลวงตาแหยมท่านดูดวงเป็นเหรอครับพ่อ ก็หลวงตาแหยมนี่แหละแกเป็นอาจารย์ใหญ่เรื่องการดูดวงอ่ะวิชาอาคมแกก็ไม่ธรรมดานะลูกนะ ถ้างั้นพ่อพาหนูไปหาหลวงตาแหยมได้ไหมจ๊ะพ่อ ได้สิลูกว่าแต่ว่า ดาวเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ก็เชื่อครับพ่อ ผัวหนูตาย3 คนแล้วว่ะ สงสัยคำทำนายที่ลุงหวังพูดเอาไว้อะจะเป็นความจริงแน่เลยค่ะ เนี่ยถ้าเกิดหนูจะมีผัวคนที่สี่อ่ะหนูก็ไม่อยากให้ผัวหนูตายอีกแล้วหนูอยากจะอยู่จนกว่าเราจะตายด้วยกันไปทั้งคู่อะจ้ะพ่อ ได้ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พ่อจะพาแสงดาวไปหาหลวงตาแหยมเขานะลูกนะ ค่ะพ่อ พอเช้าวันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่ดำก็ได้พาแสงดาวไปหาหลวงตาแหยมที่วัดใต้ นมัสการครับหลวงพ่อ โอ้ ไปไงมาไงอ่ะผู้ใหญ่ดำ ผมพาแสงดาวลูกสาวผมมาให้หลวงพ่อดูดวงให้ละครับ โอ้ ดูดวงอะไรอ่ะเนี่ยไม่ได้ดูดวงตั้งนานแล้วอ่ะ หูตาไม่ค่อยจะดีแล้วนะผู้ใหญ่ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อดูให้แสงดาวลูกกับผมอีกสักครั้งเถอะครับ แสงดาวกราบหลวงพ่อเขาซะสิ นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ โอ้แสงดาวลูกสาวเดียวของผู้ใหญ่ดำใช่ไหมล่ะ ใช่ครับหลวงพ่อ พอดีตอนที่แสงดาวเขาเป็นสาวอ่ะเคยไปดูดวงกับลุงหวังมานะครับหลวงพ่อ ลุงหวังเขาบอกว่าแสงดาวอ่ะดวงมันเป็นคนกินผัว อยู่กับผัวกี่คนผัวก็ตาย แล้วมันจริงอย่างที่หวังมันพูดหรือเปล่าอ่ะผู้ใหญ่ ก็ดูเหมือนจะจริงนะครับหลวงพ่อ เพราะว่าแสงดาวเนี่ยมีผัวมาทั้งหมด3 คนแล้วครับ ผัวตายไม่ดีทั้ง3 คนเลยครับหลวงพ่อ โอ้เหรอ อ้าวถ้างั้นดำก็เขียนวันเดือนปีเกิดของแสงดาวมาให้หลวงพ่อดูอีกครั้งนะ ได้ครับหลวงพ่อ พอผู้ใหญ่ดำพูดเสร็จ แกก็เขียนวันเดือนปีเกิดของแสงดาวส่งให้หลวงพ่อทันที พอหลวงพ่อเห็นวันเดือนปีเกิดของแสงดาว แกก็ทำตาเบิกโพลงขึ้นมาทันที อ้าวผู้ใหญ่ดำ อะไรเหรอครับหลวงพ่อ ดวงของหนูแสงดาวเนี่ย มันไม่ได้เป็นดวงคนกินผัวนี่ ผีไอ้หวังมันดูยังไงอ่ะไอ้เนี่ยมันดูมั่วแล้วนี่นะ อ้าว หลวงพ่อ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ดวงกินผัว แล้วผัวของแสงดาวทำไมถึงตายไม่ดีถึง3 คนล่ะครับ ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ ผัวหนูอ่ะตาย3 คนเลยเจ้าค่ะ แล้วผัวแรกของแสงดาวอ่ะมันตายยังไงอ่ะ ก็คนแรกอ่ะมันกินเหล้าเยอะ แล้วก็เป็นโรคตับตายค่ะหลวงพ่อ แล้วคนที่สองอ่ะ คนที่สองอ่ะเป็นตำรวจ ถูกโจรยิงตายเจ้าค่ะ แล้วคนที่สามอ่ะ คนที่สามมาขับรถเร็ว รถก็เลยแหกโค้งตายเจ้าค่ะหลวงพ่อ นี่ไง เห็นไหมล่ะผู้ใหญ่ แสงดาว ผัวของหนูแต่ละคนที่เขาตายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับหนูเลย ไอ้คนแรกถ้ามันไม่กินเหล้าเมายา มันก็คงจะไม่เป็นโรคตับ ส่วนคนที่สองไปถูกโจรยิงตายเขาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ถูกโจรยิงตายเขาก็ตายในหน้าที่ของเขานะ ส่วนคนที่สามน่ะมันขับรถเร็ว ยังไงมันก็ต้องตายเพราะรถอยู่แล้วอะแสงดาว มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูหรอก เลยเจ้าคะหลวงพ่อ หลวงพ่อคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอเจ้าคะ ไม่ต้องคิดนะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ ทุกอย่างมันต้องประกอบด้วยเหตุและผล เนี่ยก็คือเหตุและผลที่หลวงพ่อบอก ไม่เชื่อถ้าแสงดาวมีผัวอีกคนแสงดาวก็ลองสังเกตดูดีๆก็แล้วกันเอาที่มันไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ขับรถเร็วไม่ใช้ชีวิตด้วยความประมาทสุดท้ายมันก็อยู่กับแสงดาวนานเองนะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ ถ้างั้นหนูจะลองหาผัวใหม่ดูก็แล้วกันนะคะ พูดจาทะลึ่งตึงตังจริงๆนะหนูแสงดาวเนี่ย นิสัยเหมือนผู้ใหญ่ดำจริงๆเลยอ่ะ โอ้หลวงพ่อลูกผมก็ต้องเหมือนผมสิครับ หลวงพ่อครับ เสร็จธุระแล้ว ผมพาลูกสาวกลับเลยนะครับ หลวงพ่อ ดี กลับได้เลย ไม่มีอะไรนะแสงดาวนะ อย่าไปคิดมาก ดวงกินผัวอะไรนั่นน่ะ มันไม่ได้มีอยู่จริงหรอก ไอ้พวกหมอดูอะที่จะให้ทำพิธีแก้อย่างโน้นอย่างเนี้ย มันก็แค่อยากจะทำพิธี เพื่อเอาเงินเอาปัจจัยของคนที่ถูกดูนั่นแหละ ค่ะหลวงพ่อ หนูกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากนะคะ ที่เตือนสติหนู หนูกราบลาหลวงพ่อเจ้าค่ะ เจริญพร เดินทางปลอดภัยนะ ทั้งคู่นะ หลังจากที่แสงดาว เธอได้เปิดใจคุยกับหลวงพ่อแหยมแล้ว เธอก็มีความสุขเต็มหัวใจ และเธอก็คิดว่าเธอจะไม่เอาเรื่องเก่าๆ เรื่องการตายของสามีทั้งสามของเธอมาคิดให้ทุกข์ใจอีก จนเวลาผ่านไปไม่นาน แสงดาวก็ได้พบรักกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา มีอาชีพทำไร่ทำสวน หลังจากที่แสงดาวคบหาดูใจกับเขาไม่นาน ทั้งคู่ก็ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกัน และมันก็เป็นจริงอย่างที่หลวงพ่อพูดเอาไว้ครับ ผัวใหม่ของแสงดาว ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่ใช้ชีวิตด้วยความเสี่ยง ไม่เคยมีปากเสียงกับแสงดาวเลยสักครั้ง และทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันในทุกๆวัน จนเวลาผ่านไปถึง10 ปี ผู้ชายคนนี้ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับแสงดาว แล้วก็ดูเหมือนว่าชีวิตในแต่ละวันของคนทั้งคู่ ก็มีความสุขมากกว่าเดิมซะอีก แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เชื่อเรื่องของผู้หญิงกินผัว หรือว่าดวงคนกินผัวหรือเปล่าล่ะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ